เดี๋ยวจะใช้ปากให้ดู 6 6 7 7 7 8 8 8 และ 999 นะคะ แล้วจะบอกว่าลิปใส่ทองคำเยอะมากนะคะ ใส่ทองคำเยอะมากกว่าเบอร์ 99 อันเดิมถึงเท่าตัวเลยทีเดียว เพราะว่าเราจะเน้นเป็นลิปศิลปะใช้กับหน้ากับตาได้อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องให้เขาใส่ทองคำเปลวเยอะๆ เพื่อบำรุงหน้าบำรุงตาบำรุง อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ให้แพ้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่างนี้นะคะ ดูสีนี้นะ เราเอาข้างบนก่อนนะ นี่เรามาทางล่างด้วย สวยหวาน666ค่ะ สวยหวาน <laughs> คือแบบเป็นเด็กอะทุกคน6ใครอยากเป็นเด็กต้องใช้666จีว่า777นี้เราจะรอดหรือไม่นะคะ รอข้างบนก่อนนะ อุ้ย ให้เดินแต่ข้างบนก่อนนะคะ โอ้โห ทุกคน สวยอ่ะ สีชมพู แปดนะคะ บ่งบอกถึงหน้าที่การงานที่จะต้องขยับเดินหน้านะคะ ไปหน้าอย่างเดียวไม่ถอยหลัง ไม่ย่ำอยู่กับที่ต้อง888นะคะ ต้อง888เลยนะ ใครที่แบบฉันเหนื่อยเหนื่อยเอื่อยขี้เกียจขี้เกียจทำมั่งหยุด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 ทำทำเฮ้อไม่ไปไหนไปกันสักที คุณควัก888มาเลยค่ะ แล้วชีวิตคุณจะมีสีสันขึ้นมาทันที เข้าใจนะคะ การงานของคุณจะพุ่งทะยาน การเงินของคุณจะหลั่งไหลรัวๆ ต้อง888เท่านั้นค่ะ อ่ะ มาดูกันนะคะ นี่คือข้างบนข้างล่างยัง ข้างล่างเลยข้างล่างเลย ครูเชื่อว่าใครใช้ลิปนี้จะรักทุกคน มันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดมันหอมมันลื่น ทุกคนดูดิ แบบ <laughs> หยุดไว้ให้ลูกถ่ายรูปนะคะ ทุกคนดู888แจ่มมาก คือแจ่มคือสวยคือ โคตรรัก เรามาดูเบอร์999ตัวนี้กันนะคะที่ฉันฟินที่สุดในสามโลกธาตุแดนสามโลกธาตุ ดิฉันเป็นคนชอบสีน้ำตาลทุกคน คือเป็นคนชอบมาก นะคะสีน้ำตาลตัวนี้นะคะทุกคน999บ่งบอกถึงธรรมะและสายมู จริง จริงๆแล้วเป็นสีน้ำตาลเหมือนแรงแต่ไม่ใช่ทุกคนสีน้ำตาลตัวนี้ใส่ทองเยอะมาก มูสุดๆใส่ทองคำเปลวเยอะที่สุด เยอะมากอะจนน้องที่โรงงานบอกว่าพี่หนูใส่ให้พี่แบบสุด สุดตีมสุดอะไรของเขาอะเรียกไม่ถูกเลยนะ เพราะหนูเห็นพี่อะมูสุดๆ <laughs> ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิต้องสี999เลย999นะคะใครมูไม่เป็นต้อง999ใครยัง ไม่สามารถที่ดูดซับได้ใครที่ยังไม่สามารถที่จะมูได้ขอพญานาคก็ยังไม่ได้ขอปู่องค์ไหนก็ยังไม่ได้ลองใช้999แล้วขอดูนะคะลองมูดูนะอ่ะทุกคนมาดูนะคะข้างบนก่อนนะ มันจะออกสีทองนะทุกคนมันจะออกสีทองนะไม่ใช่สีน้ำตาลเข้มนะ รักมากลิปลื่นมากรักมากลิปดีมากทุกคนลื่นปืดลื่นปืดคือแบบ คือใครใช้แล้วไม่รักเนี่ยมาบอกเลยทุกคนมาบอกอีฉันเลยดู ออกสีทองทุกคนสีทองเห็นไหมไม่ใช่สีน้ำตาลเข้มสีทองค่ะทุกคนนะคะมันไม่ใช่เป็นสี999อันเดิม อันนี้คือเป็นสีออกสีทองนะ